สวัสดีครับ วันนี้เราเลิกงานมา อยากขี่รถมานั่งชมบรรยากาศทุ่งนา มันเหมือน ทางบ้านครับ เหมือนคิดถึงบ้าน มานั่งตรงเนี้ย มัน มันเหมือนอยู่กับอยู่บ้านเราอะอยู่ต่างจังหวัด บรรยากาศ บรรยากาศดีครับ ฝั่งนู้นเขาเกี่ยวข้าวแล้ว ดูครับ อากาศสวยงามมาก วิ่งไปทางเนี้ย มันจะไป ไปโผล่เส้นใน สามสามหนึ่ง เส้นบ่อวินนะครับ แต่มาทางเนี้ย มันจะเป็นท่าเรือแหลมฉบัง ไปอีก สองกิโลก็ท่าเรือแหลมฉบังแล้ว ฝั่งโน้นก็เป็นทุ่งนาครับ ทุ่งนาจะมีสองฝั่ง แต่ฝั่งเนี้ย ข้าวกำลังออกรวงเลย กำลังเป็นน้ำนม สวยงามมาก กำลังเป็นน้ำนม ตรงนู้นเขาเกี่ยวแล้วเขาจะหว่านใหม่แล้ว สวยมากครับ ข้าวหนาดีด้วย เห็น รวงข้าวแล้วคิดถึงต่างจังหวัดคิดถึงบ้าน คิดถึงบ้านเกิด ฝั่งนี้ข้าวจะ กำลังเหลืองครับ ใกล้จะได้เกี่ยวแล้ว ประมาณสองอาทิตย์ก็เกี่ยวได้แล้ว แปลงนี้ก็ใหญ่เหมือนกันฝั่งนู้นด้วย แปลงนี้น่าจะสามสิบไร่อะ กำลังจะเหลืองครับดู กำลังจะแก่ บรรยากาศเป็นธรรมชาติดีครับตรงนี้ แต่มันมีเสียงรถแล้วมันติดถนนใหญ่ ติดถนนครับ มันมีเสียงรถหน่อย ก็ วันนี้ไม่มีอะไรมากก็พามาชมบรรยากาศ ทุ่งๆข้าวเหลืองอลาม ก็ฝากกดติดตามช่องน้อยหน้าใหญ่ด้วยนะครับขอบคุณครับ